One, two, three, four, one, two.
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง monmonyeen นะคะ วันนี้ยีนจะมาตัดผมทรง Hime Cut นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นที่หน้าปกนะคะ ยีนจะมาตัดทรงผม Hime Cut จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ายีนจะตัดออกมาเป็นยังไง ตัดยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ ไปดูกัน มาเริ่มแรกกันเลยนะคะ เริ่มแรกกันเลยเราจะมาแบ่งผมก่อน คือยีนจะแสกข้างแบบนี้เลย คือยีนแสกไว้แล้ว ใครจะแสกแสกกลางหรือแสกข้างก็ได้ตามสะดวกนะคะ คือแต่ยีนจะแสกข้าง แล้วยีนก็จะอย่างนี้ แบ่งผม มา คือเราก็จะดูว่า เราจะเอาหนาขนาดไหน คือยีนก็จะประมาณนี้พอ แล้วก็ทัดหูไว้นะ แล้วเราก็แบ่งอีกข้างให้มันเท่ากันนะคะ ก็ทัดหูไว้เหมือนกัน นี่มาดูว่ามันเท่ากันหรือเปล่า เท่าไหมคะ ได้อยู่ เราจะมาตัดฝั่งนี้ก่อน คือยีว่าฝั่งนี้ก็โอเคแล้วนะ เราจะมาวัดว่าเอ้ยประมาณไหนดี ตัดทีละนิดแล้วกันเนาะ กันพลาด ตัดเท่าคางก่อน ตัดไปเลยจ้า โอเค มาตัดกันเลย เราจะแบบค่อยๆตัดขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวมันจะ แบบขี้เล ผมก็ไฟฟ้าสถิตดูดูดู ดู โอ้ย อู้ เฮ้ย ทำไงอะมันจะตรงได้ไหมฮะ ถามก่อน มีทำเนี่ยเลยแล้วกัน เฮ้ย ก็มันเด๋ออะไม่เป็นไรหรอก ตัดไปเลยจ้า โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ตัดปลายนะคะ แล้วก็จะทำเอาผมขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราก็จะชึบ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 อย่างนี้ เดี๋ยวทำให้มันเท่ากันเด้อ วันนี้ปะ แล้วเราก็ตัดไปเลย เท่าอยู่นะว่าไม่ได้ แล้วเราก็มา ทำปลายกัน มันก็ได้อยู่นะเก๋ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยีนจะถ่ายแบบแต่งหน้าทำผมที่มันแบบดูดีกว่านี้ให้ทุกคนดูนะคะ
นี่นะคะทุกคนก็เป็นผมที่ยีนตัดไปเมื่อคืนนะคะ สุดท้ายแล้วยีนก็เลือกที่จะตัดหน้าม้าเตอด้วยนะคะ เพราะว่ายีนรู้สึกว่าแบบชีวิตนึงอะจะตัดก็ตัดไปเลยแบบตัดให้รู้ไปเลยว่ามันเข้ากับตัวเองไหม ถ้าไม่เข้าก็คือติดกิฟแค่นั้นง่ายๆเลย แต่ก็แบบผลลัพธ์ออกมาก็คือก็โอเคอยู่นะคะ ก็แบบรู้สึกว่ามันก็ได้อยู่มันก็เก๋ๆอยู่นะคะ
ตอนที่ยีนตัดหน้าม้ายีนก็คือทำอย่างเงี้ย นี้ จับผมมาใช่ไหมแล้วเราก็ม้วนอย่างเงี้ย อย่างนี้ แล้วก็ตัดเลยตัดชื่อแบบครั้งเดียว แต่ถ้าแบบใครกลัวว่ามันจะเดือเกินไปก็ค่อยค่อยๆตัดทีละนิดนะคะ ยีนก็ตัดทีละนิดทีละนิดทีละนิดก็แบบจนถึงนี้ พอเราได้ความสั้น อย่างที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็ค่อยเอากรรไกรมาเล็มเล็มเล็มให้มันแบบเท่าๆกันนะคะ คือแบบยีนได้แรงบันดาลใจมาจากมีมี่วง Oh My Girl แบบเขาน่ารักเขาเท่มากเลยอะพอเขาตัดทรงผมแบบนี้แล้วเขาเท่มากก็เลยอยากเท่บ้างนะคะแล้วก็เห็นเคย Momo Twice คือยีนใน Twice ยีนชอบโมโมมากที่สุดก็เลยแบบอยากทำตามโมโมเคยตัดทรงนี้แล้วก็แบบน่ารักมากสวยมาก ยีนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย